สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับผมกับรายการตำนานโลกทิพย์ทางช่อง Mythical World Channel นะครับ ผมเต๋าสีชมพูนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมารับชม ตะกรุดโทนขนาด 3 นิ้วของหลวงพ่ออ้วนโสภโณ แห่งวัดบ้านโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ หลวงพ่ออ้วนโสภโณนะครับ ท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ และทรงอภิญญาสูง เป็นพระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในยุคเดียวกับหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และหลวงพ่ออ่อนวัดเพียรมาศ อำเภอราศีไสย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งท่านทั้งสามรูปนับเป็นสหธรรมิกกันนับ หลวงพ่ออ้วนนับท่านเป็นพระผู้สร้างตำนานตะกรุดเพชรหลีกนับแห่งเมืองศรีสะเกษนับ สำนักตะกศิลาโนนค้อนับ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษนับ ตะกรุดดอกเล็กๆ ขนาด 1 นิ้วนับ ซึ่งมีพุทธคุณ ด้านกลับร้ายกลายเป็นดีแคล้วคลาด กำบังกายคงกระพัน มหาอุดกันภูตผีปีศาจต่างๆนับ รวมทั้งกันสัตว์ร้ายต่างๆ ไม่เข้ามาใกล้ เข้ามารบกวนได้นับ หลวงพ่ออ้วนโสภโณนับ ท่านจะทำการจารยันต์และอักขระลงบนแผ่นทองแดงหรือแผ่นฝาบาตรนับที่ท่านได้เตรียมเอาไว้นับ หรืออาจจะมีผู้คนนับที่เตรียมไว้ เตรียมโลหะมาให้ท่านได้ลงจารเป็นแผ่นตะกรุดนับ ท่านจะจารตะกรุดด้วยพลังจิตที่มีสมาธิอันแก่กล้าของท่านนับที่ท่านได้ปฏิบัติสมาธิมาดีแล้วนับ จนทำให้สมาธิท่านแก่กล้านับ มีพลังจิตที่แก่กล้านับ จากนั้นนับท่านก็นำมาม้วนแล้วก็ถักเชือก เชือกที่ท่านถักนับจะมีอยู่สามสีด้วยกันนับ คือสีแดง สีเขียว สีขาวนับ และยังมีแบบตะกรุดเปลือยที่ยังไม่ได้ถักเชือกอีกด้วยนับ ประสบการณ์นับก็ล้วนมีมากมายนับสำหรับตะกรุดโทนของหลวงปู่ทุกๆ ชนิดนับ วิชาเอกของหลวงพ่ออ้วนนับ ก็คือวิชาพิษหลีกนับ มีลูกศิษย์ของท่านนับที่เป็นทหารมากมายนับ ได้นำวัตถุมงคลของท่านนับ ติดตัวออกรบไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือตะกรุดนับ ก็ผ่านสมรภูมิรบ มามากมายนะครับ ก็รอดจากคมกระสุนปืน และลูกระเบิดมามากมายนะครับ ทั้งยังยิงไม่เข้า ยิงไม่ถูก ยิงไม่ออกนะครับ และลูกศิษย์ท่านหลายคนด้วยกันนะครับ ก็ได้อาราธนาตะกรุดพิษหลีกนะครับ ได้เดินทางเข้าสู่ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ต่างก็แคล้วคลาดปลอดภัย หลีกหนีจากภยันตรายอันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆ นานาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายหรือสัตว์ต่างๆ ก็ไม่เข้ามาใกล้ และไม่มาให้พบเจอแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ตะกรุดพิษหลีกของท่านนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ หลวงพ่ออ้วนแห่งวัดบ้านโนนค้อนะครับ ซึ่งท่านได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์เอาไว้นะครับ เป็นภาษาอีสานนะครับ ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ว่า ยามสิออกไปหากิน ให้ถอดออก มันสิหากินบ่หมาน นี่คือคำภาษาอีสานนะครับ ที่ท่านได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์เอาไว้นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็หมายความว่า ถ้าจะไปหากินออกหาพวกสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ หรือแม้กระทั่งหาปูหาปลานะครับ ให้ถอดตะกรุดออก เพราะว่ามันจะหากินไม่ได้นะครับ หมายถึงถ้าแขวนไปสัตว์ป่าหรือแม้กระทั่งพวกปลาอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าวิชาพิษหลีกก็คือหลีกเลี่ยงสัตว์ป่าไม่เข้ามาใกล้ ไม่มาให้เห็นอีกด้วยนะครับ และเคยมีคนนำตะกรุดพิษหลีกของท่านนะครับ ติดตัวออกไปหาปลานะครับ ก็ไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ พอวันไหนไม่ได้เอาตะกรุดติดตัวไป กลับได้ปลาทุกครั้งนะครับ เรื่องแคล้วคลาดหลีกภัยกำบังกายจากอันตรายต่างๆ ตะกรุดพิษหลีกนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ต้องหามาบูชาติดตัวกันดูนะครับ เพราะในการเดินทางนั้นนะครับ ตะกรุดพิษหลีกของท่านนี้นะครับ ดียอดเยี่ยมอย่างมากเลยนะครับ ลองหามาบูชาอาราธนาติดตัวกันดูนะครับ แล้วจะรู้ถึงพุทธคุณกันเองนะครับ ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่ออ้วนโสภโณนะครับ ซึ่งท่านจารอักขระยันต์ด้วยพลังจิตที่แก่กล้าของท่านนะครับ ซึ่งท่านได้ปฏิบัติมาดีแล้วนะครับ จนมีพลังจิตสมาธิที่แก่กล้า และท่านยังตั้งใจทำอย่างมากอีกด้วยนะครับ เพื่อไว้มอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาและลูกหลานได้พึ่งบารมีท่านเอาไว้ปกป้องคุ้มครองรักษากันนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ใครมีก็ควรเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ ถือว่ามีบุญวาสนาอย่างมากนะครับ ที่ได้วัตถุมงคลของท่านบูชาติดตัวกันนะครับ มาเข้าเรื่องของตะกรุดโทนขนาด 3 นิ้วกันนะครับ ซึ่งตะกรุดโทนดอกนี้นะครับ ก็เป็นตะกรุดโทนขนาด 3 นิ้วนะครับ ที่นำมาให้ได้ชมกันนะครับ โลหะด้านในนะครับ ที่นำมาจารเป็นแผ่นทองแดงนะครับ หลวงพ่ออ้วนท่านจะจารยันต์ครูประทับไว้ก่อน ยันต์ครูของท่านคือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ท่านจารยันต์ลงตรงกลางแผ่นทองแดงหรือโลหะ ที่ท่านได้เตรียมเอาไว้นะครับ แล้วท่านจึงจะลงอักขระคาถาล้อมรอบยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ จากที่ผมได้สอบถามสายตรงหรือผู้รู้นะครับ ที่เคยนำตะกรุดของหลวงพ่ออ้วนมาผ่าศึกษายันต์และอักขระคาถาด้านในดูนะครับ ที่ได้ผ่าศึกษากันดูตะกรุดของท่านทุกๆขนาดนะครับ ได้ความว่าตะกรุดทุกขนาดของหลวงพ่ออ้วนนะครับ จะจารยันต์ครูทุกๆดอกเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะขนาดไหนท่านก็จะจารยันต์ครูของท่านลงไปนะครับ ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับ ยันต์ครูคือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ พอท่านจารยันต์ครูลงไปแล้วนะครับ คือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ จากนั้นท่านจะลงจารด้วยอักขระหัวใจพระคาถา หัวใจคาถาต่างๆ ล้อมรอบยันต์ครูเอาไว้นะครับ เช่น คาถาแคล้วคลาด คาถากันภัย คาถาคงกระพัน กันภูตผี กันเสนียดจัญไร คุณไสย รวมทั้งทางเมตตาอีกด้วยนะครับ เช่น หัวใจคาถานวหรคุณ หัวใจคาถาธาตุสี่ หัวใจคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ หัวใจคาถาแก้วสามประการนะครับ หัวใจคาถาแม่ธาตุเป็นต้นนะครับ ท่านจะจารแบบนี้ทุกๆดอกทุกๆขนาดนะครับ แต่จะยกเว้นเฉพาะตะกรุดโทนขนาด 5 นิ้วนะครับ เพราะท่านจะจารยันต์ใบพัดกับยันต์สี่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาเสริมอีกด้วยนะครับ ท่านทำสมาธิตั้งจิตปลุกเสก เป่าแผ่นทองแดงที่ได้จารยันต์และอักขระไว้อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นท่านก็ม้วนถักเชือก พอเสร็จดอกหนึ่งก็เก็บใส่พานเอาไว้ หรือใส่ในบาตรเอาไว้ หรือไม่ก็อาจจะห่อผ้าขาวเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ท่านจะทำการปลุกเสกไปตลอดทุกๆวันนะครับ ในตอนเวลาที่ท่านสวดมนต์ไหว้พระนะครับ พอมีคนมาขอบูชาเอาไว้พกติดตัวคุ้มครองป้องกันตัวเองนะครับ ท่านก็จะหยิบให้ หรือบางทีนะครับ ถ้ามีคนมาขอตะกรุดกับท่านนะครับ แต่ท่านทำไม่ทันหรือตะกรุดหมดนะครับ ท่านก็จะบอกให้มาเอาวันหลังนะครับ จะนัดวันให้มาเอากันเลยทีเดียวนะครับ ท่านจะทำตะกรุดอย่างพิถีพิถันนะครับ เพราะถ้าไม่ทำดีๆ เดี๋ยวจะเสียชื่อครูของท่านนะครับ มาดูตัวอย่างแผ่นตะกรุดที่ท่านได้จารยันต์และอักขระไว้ด้านในกันนะครับ ที่พี่ๆสายตรงได้ผ่าออกมาดูพิสูจน์ศึกษากันนะครับ รวมทั้งยังได้คลี่ตะกรุดแบบเปลือยที่ไม่ได้ถักเชือกออกมาดูศึกษากันนะครับ จึงนำมาให้ทุกท่านได้ศึกษากันดูนะครับ เรามาดูกันนะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นแผ่นจารยันต์ของตะกรุดพิษหลีกนะครับ ท่านจะจารยันต์ห้านะครับ ลงไปด้านกลางก่อนนะครับ จากนั้นท่านก็ลงด้วยหัวใจพระคาถาต่างๆนะครับ ที่ได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ลายมือของท่านนะครับ สวยแล้วก็งดงามมากนะครับ สังเกตดูแล้วก็ให้ทุกท่านหรือทุกๆคนนะครับ ได้สังเกตลายมือของท่านไว้ให้ดีนะครับ สวยอย่างมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ คงจะพอดูกันออกแล้วนะครับ ว่าตะกรุดเพชรหลีกเป็นยังไงนะครับ มาดูดอกที่สองนะครับ หรือแผ่นตะกรุดโทนขนาด 3 นิ้วกันนะครับ มาดูกันนะครับ ท่านจะจารยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ก่อนนะครับ จากนั้นท่านก็ลงด้วยหัวใจพระคาถาต่างๆนะครับ ที่ได้กล่าวเอาไว้เหมือนกันนะครับ ลายมือของท่านสวยสดงดงามมากเลยนะครับ ลายมือของท่าน ศึกษากันดูนะครับ สวยไหมครับ ลายมือท่าน ต่อไปนะครับ มาดูมาชมกันคือแผ่นตะกรุดโทนขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็นแผ่นจารยันต์ตะกรุดโทนขนาด 5 นิ้วนะครับ บอกกันตรงๆอีกทีนะครับ ตะกรุดโทนนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ จะลงยันต์อะไรลงไปนะครับ เพราะว่าท่านจะลงมาลงตัวยันต์นะครับ เสริมเข้าไปอีกนะครับ ก็คือเป็นยันต์ 3 กับยันต์ 4 ก็มีนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นยันต์ครูนะครับ ต้องมีทุกดอกนะครับ ต้องมีทุกดอกแล้วก็ทุกขนาดนะครับ ท่านจะลงด้วยยันต์ครูนะครับ จากนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ลายมือลายจารของท่าน คือต้องจดจำให้ดีนะครับ สำหรับลายมือของท่านนะครับ ตะกรุดโทนของท่านขนาด 5 นิ้วนะครับ ท่านจะทำมาหลายแบบนะครับ คือการจารนี้อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะลงนะครับ ว่าจะใส่ตัวยันต์ไหนเข้ามาเสริมด้วยนะครับ อย่างเช่นยันต์ 3 คือยันต์ใบพัด แล้วก็ยันต์ 4 เสริมเข้าไปอีกด้วยนะครับ ก็พิจารณาแล้วก็ศึกษากันดูนะครับ ผมก็หามาได้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับตัวอย่างแผ่นตะกรุด ที่มาให้ศึกษากันเป็นตัวอย่างนะครับ ก็หามาได้แค่นี้นะครับ ก็ศึกษากันดูก็พอเข้าใจนะครับ พอได้ดูศึกษากันแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราวของหลวงพ่ออ้วนกันต่อนะครับ หลวงพ่ออ้วนโสภโณนะครับ ท่านได้สำเร็จวิชามูลกัจจายน์นะครับ เมื่อปี พ.ศ. 2456 นะครับ หลวงพ่ออ้วนนะครับ ท่านได้ไปศึกษาร่ำเรียนวิชามูลกัจจายน์เป็นหลักสูตรโบราณอีสานของสมัยก่อนนะครับ กับพระอาจารย์ใหญ่ท่านธรรมบาลนะครับ แห่งสำนักวัดบ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งท่านธรรมบาลเป็นอาจารย์ใหญ่สายสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสัก สปป.ลาว ซึ่งเป็นสำนักสอนวิชามูลกัจจายน์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในสมัยนั้นนะครับ และมีพระภิกษุสงฆ์และสามเณรนะครับ ได้เดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อจะมาเรียนที่สำนักแห่งนี้มากมายในสมัยนั้น และที่สำนักแห่งนี้นะครับ หลวงพ่ออ้วนโสภโณนะครับ ท่านยังได้พบกับสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักอีกด้วยนะครับ พร้อมกับได้ฝากตัวเป็นศิษย์ และเรียนรู้เวทวิทยาคมและวิชาการต่างๆ เพิ่มเติมต่ออีกด้วยนะครับ วิชามูลกัจจายน์นะครับ ซึ่งว่ากันว่าหากผู้ใดได้เรียนศึกษาจนจบหลักสูตรนะครับ ผู้นั้นจะได้รับการนับถือจากบุคคลทั่วไปนะครับ ว่าเป็นนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญแตกฉานในด้านตำรานะครับ หลวงพ่ออ้วนนะครับ ท่านไม่เคยแสดงความโลภโกรธหลงให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือญาติโยมได้เห็นกันเลยนะครับ ไม่เคยดุด่าว่าใคร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์โดยแท้นะครับ ท่านได้ฌานขั้นสูงเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต่ำกว่าฌาน 5 หรือ 6 และได้อภิญญาสามารถย่นระยะทางได้ หรือย่อแผ่นดินนะครับ ภาษาอีสาน เขาเรียกว่าย่อแผ่นดินนะครับ รวมทั้งยังล่องหนหายตัวได้นะครับ ขนาดเดินผ่าสายฝนที่กำลังตกอยู่นะครับ ไม่มีร่มบังจีวร และตัวท่านนะครับ ก็ไม่เปียกฝนแม้แต่นิดเดียวนะครับ อีกทั้งท่านยังสามารถรู้ภาษาสัตว์ทุกชนิดอีกด้วยนะครับ แต่ท่านไม่เคยโอ้อวด อวดอ้างในคุณวิเศษของตัวท่านเองนะครับ ตอนที่ท่านได้มรณภาพนะครับ ก็สร้างความมหัศจรรย์ให้แก่หลวงปู่เพ็ง จันทรังสี และศิษย์ทั้งห้าของท่านเป็นที่สุดอีกด้วยนะครับ ก็คือตอนที่ท่านได้มรณภาพนะครับ หลวงพ่ออ้วน ท่านได้นอนพนมมือหลับตาเข้าฌานแล้วมรณภาพไปเลยนะครับ ไม่มีอาการตาค้าง ดิ้นรน กระสับกระส่ายเหมือนคนทั่วไปปกตินะครับ นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งนะครับ ที่หลวงปู่เพ็ง จันทรังสี ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านได้เห็นกับตา และศิษย์ทั้งห้าของท่านนะครับ ได้เห็นพร้อมเพรียงกันนะครับ และก็นำมาเล่าสู่ให้ศิษย์ทุกๆรูปได้ฟังต่อๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนวิชาเพชรหลีกของหลวงพ่ออ้วนนะครับ ท่านไม่เสกใส่เหรียญและตะกรุดของท่าน เพราะท่านกลัวทำมาหากินลำบากนะครับ ท่านจะทำเฉพาะเสกเฉพาะตะกรุดดอกเล็กๆ ซึ่งมีขนาดความยาว 1 นิ้วก็คือตะกรุดเพชรหลีกนั่นเองนะครับ ท่านจะเสกใส่นะครับ หรือไม่ก็ท่านจะให้เป็นคาถานะครับ ไปใช้เลยนะครับ สำหรับศิษย์ที่ใกล้ชิดหรือว่าคนที่เรียนวิชากับท่านนะครับ วิชาพิษหลีกนะครับ จะหลีกหนีทุกอย่างนะครับ จะหลีกเลี่ยงทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งเดินป่าทั้งวันยังไม่พบผู้คนหรือสิงสาราสัตว์ แม้แต่ตัวเดียวนะครับ ของหลวงพ่อนี้นะครับ ขลังจริงๆนะครับ บอกเลยนะครับ เรามาฟังเรื่องประสบการณ์ตะกรุดพิษหลีกกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและเกิดขึ้นจริงนะครับ มีลุงท่านหนึ่งนะครับ ตอนสมัยหนุ่มๆนะครับ ท่านเป็นนักเลงเก่า เมื่อประมาณ 50-60 ปีก่อนนะครับ ลุงคนนี้นะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออ้วนโสภโณนะครับ ได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่ออ้วนว่าท่านเก่งและมีอภินิหารหลายอย่างที่ล่ำลือกันนะครับ จึงได้เดินทางไปกราบหลวงพ่ออ้วนที่วัดกันทรารมย์ ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่อ้วนนะครับ ท่านจำวัดอยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านเคยสร้างเอาไว้นะ และมีลูกหลานชาวบ้านโนนสัง เข้าไปกราบสักการะขอของดีกับหลวงพ่ออ้วน มาปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ตลอดนะครับ และลุงท่านนี้นะครับ จึงได้กราบฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่ออ้วน และได้ขอของดีจากหลวงพ่ออ้วนมาปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองด้วยนะครับ หลวงพ่ออ้วนท่านจึงบอกให้เข้ามาเอาวันหลังนะครับ และหลวงพ่ออ้วนนะครับ ท่านก็ได้มอบตะกรุดขนาดความยาว 4 นิ้วกับตะกรุดพิษหลีกขนาด 1 นิ้ว พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ให้กับลุงคนนี้นะครับ ซึ่งลุงคนนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ปี 2566 นะครับ ท่านก็อายุประมาณ 81 ปีหรือ 82 ปีแล้วนะครับ ท่านได้รับวัตถุมงคลจากมือของหลวงพ่ออ้วน เมื่อปี พ.ศ. 2511 นะครับ และเมื่อนำวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ้วนมาบูชาติดตัวนะครับ ก็เกิดประสบการณ์กับตัวท่านเองนะครับ ต้องบอกว่ารอดมาจากคมมีดคมกระสุน ก็เพราะบารมีของหลวงพ่ออ้วนโสภโณคอยปกปักรักษาคุ้มครองมาโดยตลอดนะครับ ลุงคนนี้นะครับ ท่านเป็นนักเลงในสมัยนั้นนะครับ มีคนจะมาทำร้ายท่านถึงที่บ้านนะครับ ท่านนอนห่มผ้าอยู่ที่มุมบ้านนะครับ ซึ่งท่านแขวนตะกรุดพิษหลีกติดตัวตลอดนะครับ คนที่เข้ามาจะทำร้ายท่านนะครับ กลับมองหาท่านไม่เจอเลยนะครับ ท่านเชื่อด้วยบารมีของหลวงพ่ออ้วนโสภโณ ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านมาโดยตลอดนะครับ ให้รอดพ้นภัยจากภยันตรายในครั้งนั้นมาได้ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปนั้นนะครับ จะนำเอาวัตถุมงคลชิ้นไหนมาเล่าสู่กันฟัง มาให้ชมกันก็โปรดติดตามกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม